ประเด็นต่อมานะครับเดี๋ยวชวนคุยข่าวในหมวดเศรษฐกิจหน่อยครับปรากฏว่าเกิดเหตุการณ์ปล้นกลางตลาดหุ้น
ค่ะ
ปล้นกลางตลาดหุ้น
<laughs>
ครับก็เป็นกรณีของหุ้น STARK นะครับหุ้น STARK เนี่ย
อืม
อธิบายโดยสรุปเนี่ยคืออดีตผู้บริหารนะครับ ทำการดัดแปลงบัญชีนะครับสร้างยอดขายปลอมแล้วก็ท้ายสุดเนี่ยมีผู้หลงเชื่อนะครับไปซื้อหุ้นจำนวนมากแต่ท้ายสุดความแตกเนี่ยหุ้นเนี่ยตกลงอย่างรวดเร็วนะครับ 90% นำไปสู่การดำเนินคดีอาญานะครับทั้งในส่วนของ ดีเอสไอ นะครับวันนี้เดี๋ยวเราชวนไปโฟนอินนะครับคุยกับน้องต้อมนะครับสกุลตาสาเหลานะครับผู้สื่อข่าวเศรษฐกิจเดลินิวส์ครับสวัสดีครับต้อมครับ
สวัสดีค่ะ
ค่ะค่ะสวัสดีค่ะพี่เก่งบัวค่ะ
ครับสรุปว่าคดีหุ้น STARK เนี่ยถ้าเกิดว่าอธิบายโดยสรุปเนี่ยที่มาที่ไปเนี่ยช่วยสรุปให้ฟังหน่อยได้ไหมครับว่าเป็นยังไงครับ
อ๋อที่มาที่ไปนี่มันต้องเกริ่นยาวนิดนึงนะคะว่าอย่างตัวหุ้น
ครับ
STARK เองเนี่ยก็คือเหมือนเดิมอ่ะก็คือ ทำธุรกิจเกี่ยวกับ จำหน่ายสายไฟสายเคเบิลถูกไหมคะแล้วก็คือเหมือนในช่วงที่ผ่านมาค่ะตั้งแต่ปี 62 63 64เนี่ยก็คือเหมือนตัวกำไรของบริษัทอะค่ะมีการเติบโตแบบก้าวกระโดดขึ้นมาอย่างจาก200กว่า200กว่าล้านเป็น 1,000 กว่าล้านอะไรเงี้ยค่ะ
ครับ
ในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยก็เลยทำให้บรรดานักลงทุนต่างๆเนี่ยค่ะก็คือดึงดูดนักลงทุนกองทุนสถาบันต่างๆเนี่ยเข้ามาถือหุ้นก็ถือว่าเป็นจำนวนมากเลยทีเดียวนะคะในช่วงนั้นมันก็เลยทำให้ตัวหุ้นของSTARK อะค่ะก็พุ่งขึ้นนะคะสูงสุดก็น่าจะอยู่ที่ประมาณ6บาทกว่าเลยในช่วงนั้นนะคะแต่ต่อมาพอปีที่แล้วอะค่ะก็ปี65นะคะแล้วก็ล่าสุดก็คืออย่างเข้าปีนี้มันก็ต้องมีการ ส่งงบการเงินให้กับทางตลาดหลักทรัพย์แต่ว่าทางบริษัทเนี่ยก็คือมีการขอเลื่อน ในการส่งข้อมูลตรงนี้อะค่ะซึ่งตรงนี้มันก็เลยทำให้เกิดการเอะใจหรือว่าความไม่มั่นใจของตัวนักลงทุนเองด้วยค่ะว่ามันเกิดปัญหาอะไรขึ้นอะไรต่างๆของตัวบริษัทในช่วงที่ผ่านมาจนตลาดหลักทรัพย์อะค่ะก็มีการระงับการซื้อขายชั่วคราวก็คือขึ้นเครื่องหมาย SP ในช่วงที่ผ่านมาตั้งแต่วันที่1ถึงวันที่30มิถุนายนนี้นะคะ
ค่ะแล้ว
แล้วก็ค่ะ
เชิญต่อเลยครับต้อมเดี๋ยวพูดต่อไปให้จบครับ
อ๋อ ได้ค่ะก็พอหลังจากนี้นะคะ ก็ได้มีการแบบว่าทางตลาดหลักทรัพย์กลต.เนี่ยก็มีการแจ้งเตือนนักลงทุนในแง่ของการระวังการลงทุนอะไรต่างๆถูกไหมคะแล้วก็มีการให้ สั่งให้มีการส่งงบเนี่ยภายในวันที่ 16 มิถุนายนช่วงที่ผ่านมาค่ะซึ่งหลังจากที่มีการส่งงบเข้ามาเนี่ยทางบริษัทก็มีการส่งงบตรงวันที่ค่ะก็คือตรงวันที่ 16 แต่ก็ผลปรากฏว่า พบว่ามีการปลอมแปลงบัญชีเกิดขึ้นค่ะ
ครับ
อืมค่ะสำหรับความเสียหายอะค่ะ ความเสียหายตอนเนี้ยค่ะเท่าไหร่เหรอคะ
อ๋อความเสียหายเบื้องต้นนะคะก็ ล่าสุดอะค่ะก็ทาง ทางหุ้นกู้นะคะก็ในแง่ของตัวหุ้นกู้ก็คือจำนวน5รุ่นประมาณ 9,000 กว่าล้านบาทนะคะแล้วก็ในแง่ของตัว งบอะค่ะก็มันเป็นประมูลเบื้องต้นอะ มูลค่าเสียหายอยู่ที่ประมาณ 34,000 กว่า 4,000 กว่าล้านก็คือแบ่งเป็นก็คือในแง่ของหุ้นกู้อ่ะ5รุ่นนะคะก็ประมาณ 9,000 กว่าล้านบาทแล้วก็จากผู้ลงทุนหุ้นกู้ตรงนี้เนี่ยประมาณ48รายนะคะแล้วก็มีการเสียหายจากการทุจริตงบการเงินช่วง ประมาณ 25,000 กว่าล้านค่ะซึ่งนะคะในแง่ของตรงนี้ก็คือถือว่าเป็นตัวเลขเบื้องต้นเฉยๆค่ะก็ยังมีอาจจะมีเป็นงบของกองทุนเองหรืออะไรต่างๆเองด้วยที่ตัวเลขยังไม่มีการอัปเดตเข้ามานะคะ ค่ะ
อันนี้ก็ชัดเจนแล้วเห็นว่าเมื่อวานเนี่ยทางกลตเนี่ยตั้งโต๊ะแถลงข่าวแบบยาวเหยียดเลยครับต้อมสรุปว่า
ค่ะ
มาตรการหลังจากนี้เนี่ยจะมีมาตรการล้อมคอกไม่ให้เกิดเหตุการณ์ในกรณีอย่างหุ้น STARK เนี่ยขึ้นมาหรือเปล่าครับ
ก็น่าจะมีหลังจากนี้ค่ะแต่ว่าเบื้องต้นเมื่อวานเนี่ยก็แค่ มาตั้งโต๊ะแถลงข่าวก็ประมาณ11หน่วยงานเพื่อเรียกความเชื่อมั่นนะคะแล้วก็เข้ามาพูดคุยว่าแต่ละหน่วยงานมีบทบาทอะไรบ้างทำหน้าที่อย่างดีที่สุดแล้วก็ไม่ได้มีการนิ่งนอนใจแล้วก็หลังจากนี้ก็จะนำไปเป็นใช้เป็นบทเรียนเพื่อที่จะหาแนวทางหลังจากนี้ต่อไปนะคะในการโดยเฉพาะในแง่ของการเชื่อมโยงข้อมูล ในแต่ละหน่วยงานนะคะก็เหมือนอย่างเช่น ทางหน่วยงานนี้พบว่าบริษัทเนี่ย บริษัทหุ้นไหนหุ้นใดหุ้นหนึ่งเนี่ยผิดปกติก็อาจจะมีการติดต่อหรือว่าประสานงานกับเชื่อมโยงกันทั้งหมดทั้งหน่วยงานนะคะ ประมาณนี้ค่ะเบื้องต้นก่อนค่ะ
ครับอันนี้ก็ชัดเจนนะครับแต่ว่า
แต่ว่าในแง่ของการเยียวยา ผู้เสียหายหรืออะไรต่างๆเนี่ยก็ยังไม่มีการเปิดเผยนะคะเพราะว่าแล้วก็แนวทางการดำเนินคดีหรืออะไรต่างๆเนี่ยทางกลต.ก็บอกว่าตอนนี้ก็อยู่ในช่วงของกฎหมายหรือว่าการตรวจสอบตามพรบหลักทรัพย์ซึ่งก็ มีการตรวจสอบถ้าหลังจากที่มีการตรวจสอบเสร็จเนี่ยก็อาจจะมีการส่งเรื่องให้กับทางหน่วยงาน ดีเอสไอ ปปง. อะไรพวกนี้ค่ะ
ค่ะ
ครับอันนี้ก็ชัดเจนนะครับเดี๋ยวหลังจากนี้เดี๋ยวเรารอติดตามต่อไปว่าทางกลตเนี่ยจะมีมาตรการล้อมคอกยังไงออกมานะครับขอบคุณต้อมมากครับ
ค่ะ ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะ
นอกจากการดำเนินคดีในส่วนของ
ค่ะ
เรื่องหุ้น STARK เนี่ยจริงๆเนี่ยเมื่อวานเนี่ยดีเอสไอเนี่ยเขาประชุมนัดแรกละ
ใช่ค่ะ
ก็จะประชุมนัดแรกนะครับเบื้องต้นเนี่ยดีเอสไอเนี่ยจะดำเนินการคู่ขนานแบบ3เรื่องไปพร้อมกันนะครับอย่างแรกเนี่ยจะรวบรวมพยานหลักฐานก่อนนะครับอย่างที่2เนี่ยตรวจสอบเส้นทางการเงินของอดีตผู้บริหารแล้วก็อย่างที่3เนี่ยคือ เตรียมแจ้งข้อกล่าวหาผู้บริหารแล้วก็ลูกน้องนะครับเบื้องต้นเนี่ยมีทั้งหมด3คนนะครับจะเป็นอดีตผู้บริหาร1แล้วก็เป็นลูกน้องหรือว่ากรรมการบริษัทอีก2คนนะครับอันนี้เดี๋ยวเรารอติดตามต่อไปแล้วกัน
ค่ะ ค่ะ
สรุปว่ามาดูคอมเมนต์ หน่อยดีไหมว่าใบบัวถ้าหรือว่ามีคอมเมนต์จากอาจารย์สมศักดิ์เจียมธีรสกุลอันนี้ตัวจริงตัวปลอมครับคืออาจารย์สมศักดิ์ถ้าเกิดดูอยู่ ช่วยยืนยันหน่อยได้ไหมครับตัวจริงตัวปลอมอันนี้มาแต่ว่าถ้าเกิดตัวจริงเนี่ยแสดงว่ามาจากฝรั่งเศส นะครับแล้วก็ ส่วนใหญ่คุณผู้ชมของเราเนี่ยก็ มีคอมเมนต์เกี่ยวกับเรื่องจะยุบหรือไม่ยุบพรรคก้าวไกล
อืม
อ่ะนะเดี๋ยวรอติดตามดูต่อไปนะครับ